นี่คือกุ้งกระเทียม
กุ้งกระเทียม
กุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะแล้วให้เยอะมากเลยอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆและสวัสดี FC ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะวันนี้ครูตั๊กก็เป็นวันฝนตกครูตั๊กก็รีบกลับบ้านนะคะก่อนที่จะกลับบ้านครูตั๊กก็ไปเก็บผักที่โรงเรียนมาเนี่ยค่ะผักนะคะ มีผัก <coughs> กัดขาวนะคะแล้วก็มะเขือ แล้วก็ใบ
กระถิน
กระถินยอดกระถินแล้วก็ ใบชะพูที่บ้านที่จะมาทานกับส้มตำนะคะ มะเขือม่วงมะเขือเปราะนะคะมะเขือที่ขาวนะคะเนี่ย เอามาจากโรงเรียนแล้วแช่น้ำส้มสายชู ไว้นะคะ ก็มันก็จะกรอบทานกับส้มตำมะละกอนี้ก็มาจากโรงเรียนนะคะ มะละกอมาจากโรงเรียนนะคะบักฮุงเฮิมบ้านเฮานะจ๊ะเขาเอิ้นนะแล้วก็บ่ใส่น้ำตาลอะไรเพราะบักฮุงมันหวานอยู่แล้วอันนี้บักนาวนี่มาจากไอ้ชัยนาทบักนาวไล่เม็ดแล้วก็ใส่กระเทียมโทน แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้จากชัยนาทจ้า ตำปลาร้า แล้วใส่หน่อไม้ครูตั๊กก็มาต้มใหม่ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใส่ไข่เค็มด้วย ตำปลาร้าไข่เค็ม ใส่กระเทียมโทนนะคะ พริกแห้งแล้วก็พริก แดงจินดานะคะ เผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะ ครูตั๊กก็จะไม่เผ็ดมาก แต่มันก็นะ
เดี๋ ยววันนี้จะเอาส้มตำครูตั๊ก ไปกินกับ เมนูพิเศษนะ คุณวันนี้มี FC เขาแนะนำมาบอกว่า มีร้านขาย ข้าวผัดกะเพราข้าว
ก็จะใส่
หมูกระเทียมคนรุมคนขายเยอะแยะเขาขายตอนเย็นๆแต่น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็มะนาวในหอมหอมเนี่ยใส่เปลือกลงไปนะคะมะนาวไร้เม็ดนะคะมาจากชัยนาท10 ลูก 20 บาท
ขอบคุณ FC เจรัตที่แนะนำมานะครับผมก็เลยแอบไปดูและแอบไปซื้อมาแล้ว
แล้วก็จะใส่
ใส่น้ำปลา
น้ำปลานิดนึง แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะตามด้วยปลาร้า ปลาร้าที่จะขาดไม่ได้ มีหมอคนนึงเขาบอกว่า ทานส้มตำแล้ว
จะเป็นยังไง
จะ มันเป็นลดความอ้วนได้
นี่มื้อเย็นใช่ไหม
แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะเปรี้ยวมากใส่มากเปรี้ยวน้อยใส่น้อย แล้วก็ใส่นี่ค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศใส่เยอะไปเลยค่ะ
วันนี้เทพส้มตำมาแสดงฝีมือ
อยากทานนะคะเพราะว่าได้ทานหลายวันแล้ว แล้วก็จะใส่หน่อไม้นะคะ หน่อไม้นะคะ
ต้มเรียบร้อย
ต้มเรียบร้อยลวก ให้หอมแล้วก็ทุบๆหน่อยค่ะ
ลวกอีกรอบหนึ่งเรียบร้อย
ลวกอีกรอบเนาะอีกรอบหนึ่ง แล้วตามด้วยนี่ค่ะกระเทียมโทนนะคะ ใส่เยอะ อร่อย ครูตั๊กก็จะ เนี่ยค่ะ โขลกกับนี่กันใส่เครื่องกัน เพราะมะละกอเนี่ยมัน อยู่แล้วค่ะ มันกรอบ
โคเลโคเลโคเล
แล้วก็ใส่นี่ค่ะ
บักฮุงเฮิม
บักฮงเฮิมบ้านเฮา มาจากโรงเรียนครูตักจ้ะบอกว่าป้าหนูจะเอามะละกอป้ารีบลงมาสอยให้เลยเอาไปเยอะๆครูตัก บอกว่า <laughs> ไม่มีใครกินเลยเนี่ยไม่มีใครเอาไปกินเลยบอกว่า ครูตักเอาแค่ลูกเดียวแกเอาให้ตั้ง2ลูกนะคะ
กินไม่ทันเสีย
บักฮงเฮิม น่าอร่อย แค่นี้พอแล้วค่ะ ซิมลองเบิง ซิมน้ำมันพร้อม
หอมกลิ่
หอมมากค่ะ
นขึ้นมาน้ำลายสอ
อร่อยมาก ใส่ปลาร้า
Special
ใส่ปลาร้าถ้ามีมะกอกแล้วแซ่บแล้วมะกอกมันหมดแล้ว
ลองค้นดูดีๆอยู่ในช่องฟิตไง
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ใส่ไข่เค็ม
จะเรียกว่าอะไรเนี่ย
ต
ตำปลาร้า
ำปลาร้าใส่ไข่เค็มแล้วคุณตั๊กก็จะใส่ จัดให้สวยๆค่ะ
จัดจาน
จานให้สวยๆ สวยๆ
อันนี้กินสบายใจใช่ไหมครูตั๊ก กินผักสบายใจ
เพราะว่า ผักเราเอา กูตักปลูกตั้งแต่เทอม
ปลูกเอง
ปลายเทอมปีที่แล้วนะมันยังมีอยู่เลย มันไม่มีใครเก็บไปกินไงมันก็งามงามเพื่อนๆ มันน่าทานมากเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิ สวยงามมากเลย ผักนะ กูตักชอบมากเลย
ใส่ไปกินผักไป กินผักให้สะใจ แล้วเดี๋ยวจะให้ไปชิมกับ
ไว้กิน
ผัดกะเพราเขามีผัดหลายอย่างเจ้านี้
อันนี้ก็คือใบ ยอดกระถิน อันนี้นะใบนี้ดีมากคุณตั๊กชอบทาน บักเขือนี่สิบ่เอาไอ้นั่นมันกินออกเด้ขวนมันถิ่มเพราะมันสามารถเก็บได้แล้วว่าล่างแช่น้ำส้มอย่างดี
ไม่หมดก็เป็นเมนูอื่นได้เก็บได้
เอาไว้ผัดไอ้มะเขือไอ้เปาะลูกสีขาวน่ะเอาไว้เอาไม่ใช่ลูกสีเขียวเอาไว้ผัดเผ็ด สันคอหมูนี่น่าจะอร่อยมาก
มะเขือพวงหรือมะเขือเปราะ
มะเขือไอ้ เปาะนี่แหละ เดี๋ยวค่อยมาเอาแช่ไว้ก่อน
มะเขือแกง ยอดกระถินไม่เอามาเยอะๆมันผมชอบ
มะเขือ เพราะว่าฝนมันจะตก ฝนมันจะตกก็
นี่ก็ร้องหึมหำหึมหำอยู่
รีบเลย
อากาศร้อนเลยจะตกระวังจะตกไม่ตกเนี่ย
ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะมะละกอปักฮุงเพิ่มมันหวานอยู่แล้วจ้ะ
มันออกหวาน
มันออกหวาน
นี่คือเทคนิคของเทพส้มตำเขาครับ
ปักฮุงเฮิม นานๆทีกิน ไข่เค็ม
ครูตั๊กรีบกลับบ้านนะคว้าครก
ใส่หน่อไม้อย่างดี หน่อไม้เราก็ต้มอีกต่างหากนะคะ
ได้มาเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
คิดถึงพี่เจี๊ยบไหมเนี่ย
ตำถาดตำถาด
ไม่ต้องใส่อะไรมากมายใส่แค่นี้มะนาวอร่อยมากเลย มันสด
หอมหอมมะนาว
มะนาวมาจากชัยนาท
หอมปลาร้า
20 บาทได้ตั้ง10 ลูก ตกลูกละ2 บาท บักฮุงเพิ่มยังตำบ่เบิดด้วยเนี่ยเอาไว้ตำมื้อหลังน้ำ มะละกอ
คือน้ำลาย
ผักงามงาม ผักกาดขาวเอาผักกาดเขียวนะเนี่ยแบบ แซ่บ เสดิร์ดเลย ทานกับข้าวผัดกะเพราที่ FC นำมาฝากเรานะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะไป
มาครับขึ้นโต๊ะ รับประทานเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวจะให้พี่โดทานกับ ผัดกะเพราเนาะ อ่ะ เรามาแกะดูสิ นี่ฮะเข้ามาแบบนี้ มี ซื้อมาที่เขาบอกว่าเด็ดๆที่เขาบอกว่าเด็ดๆอ่ะลองแกะดู มีเมนูอะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดซื้อเขาก็มีโอ้
เดี๋ยว
นี่คือกุ้งกระเทียม
กุ้งกระเทียม
กุ้งตัวใหญ่มากเลยอะแล้วให้เยอะมากเลยอะ
เอ๊ะ
เขามีช้อนมาให้แต่ว่าเราไม่ต้องใช้แล้วก็มีพริกน้ำปลาด้วยนะเวลาเข้ามา นี่ฮะพริกน้ำปลา
ของพี่โดโด้กะเพรา
กะเพราคลุก
เนี่ยกะเพราคลุกไปไหน
ดูสิใช่ไหม
นี่กะเพราคลุก
กะเพราคลุก
กะเพราคลุกเขากินกับแกงส้ม
ให้พี่โรกินกับแกงส้มด้วย คลุกไหม
โค
อ้าวไม่ได้คลุก
ไม่ได้คลุกอันนี้แหละไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคลุกฝึกไปด้วยในตัว
จะไปดูแข่งเรือ
นี่ให้เยอะนะฮะกะเพรา แล้วก็เดี๋ยวเลื่อนแกงส้มไปใกล้ๆโตเอาช้อนกับช้อนไหม
ช้อนกับช้อน
เลื่อนแกงส้มไปใกล้ๆพี่โด ช้อนกับช้อนไปจะได้กิน แล้วมีอะไรอีกคุณตั๊กลองแกะดูสิ
ก็เหมือนเดิมขนาด
ลองดู กะเพราอันนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหมเหมือนเดิม เดี๋ยวเผื่อไปให้ไปเย็น นี่ฮะ ชิมกัน ครูตั๊กก็กุ้งเลยเหรอ
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
ครับ เดี๋ยวต้องแก้ตัวเดี๋ยว จะ แต่แอบตามไปซื้อ
อร่อยมาก
เป็นกะเพราคลุก เป็นไงเขา
ๆไก่กับไอ้กุ้งกระเทียม
กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
เขาขายห่อเท่าไหร่นะห่อ
เนี่ย
50 บาทได้นะ
50 บาท มี50 60 70ประมาณนี้ ราคาประมาณนี้
อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆกุ้งกระเทียม
ถ้ายืนยันว่าอร่อยเดี๋ยว จะ เอากล้องพาเพื่อนๆไปครับว่าอยู่ตรงไหน แต่ตอนนี้ครูตั๊กก็
เพื่อนๆไปทาน
ส้มตำ
ส้มตำน้ำกันจ้า
มีไก่ เห็นคุณไม่ปรุงไม่เติมน้ำปรุงน้ำปลาเลยใช่ไหม เขาให้เยอะมีหน้า
อร่อยมาก
คนรุมอ่ะคนรุมขาย เขาขายตอนประมาณเปิดร้านประมาณ4 โมงเย็นนะ เปิดร้าน4 โมงเย็นผมไปแอบดูเขา คนเนี้ยมายืนรอจะ ตั้งร้านไม่เสร็จอ่ะ ยังตั้งร้านไม่เสร็จคนมาแล้วบ่าย 3
ข้าวหอมมะลิ
ใช่ เขาบอกเขาขายมา 2-3 ปีแล้ว แต่ว่าในช่วงเวลาเขาขายผมไม่ค่อยได้ไปแถวนั้นไงครับ
ร้านอยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่ตรงเลยโรงพยาบาลธนบุรีไปนิดนึงฝั่งเดียวกัน
ส้มตำอร่อยมากเลย
ส้มตำครูตั๊ก
ตำมะฮุงแซ่บหลาย รับนะ
สุดยอด
ขอกินไก่เนาะ
ขอยอดกระถิ่น
ขออนุญาตกินมือ
ยอดไก่
ตำส้มกินส้มตำต้องกินมือจ้ะ เหนียวมาก
ส้มตำไก่ทอด
ผักกรอบมาก
ตรงแถวตรงนั้นตอนเย็นก็เป็นสตรีทฟู้ดนะครับเพื่อนๆ ขอชิมกุ้งนิดนะ
เอาไปเลยตัวนึง
หอมกระเทียมมากเลยอ่ะ
กุ้งกระเทียมเลย
กุ้งกระเทียมสุดยอดเลย ให้กระเทียมเยอะกระเทียมกรอบหอมรสชาติดีมาก
ไก่กินไก่ทอดกับ ส้มตำ มะคุงเฮิมแซ่บแซ่บ ขออนุญาตกินมือวันนี้จะได้แซ่บๆ
ส้มตำอร่อยส้มตำอร่อย ส้มตำอร่อยมาก เดี๋ยว คนดูจะบอก เมียตำผัวกินอวยกันเองเนาะ เสียดายพี่ FC พี่เจี๊ยบไม่ได้มา กุ้งเขาใช้กุ้งใหญ่สด อร่อยมาก อร่อยมาก นี่เสียดายเป็นมื้อเย็นนะผมก็ไม่อยากทานข้าวเยอะ ร้านเขาชื่อ เรื่องหมูหมู555นะฮะ ผัดกะเพราซอยโรงพยาบาลธนบุรีนะ ถ้าใคร ไปก็ไปหาได้เลยโรงพยาบาลธนบุรีมานิดนึงเขาอยู่ทางซ้ายถ้ามุ่งหน้าไปทางถนน ไปทางถนน ไปทางศิริราชอ่ะ แต่ถ้ามาทางศิริราชแล้วก็จะไปออกอิสรภาพเขาก็อยู่ทางขวามือ ก่อนถึงโรงพยาบาลธนบุรีครับ เรื่องหมูหมู555ผัดกะเพราซอยโรงพยาบาลธนบุรีครับ
อร่อย
โอเค
ปลาอ้วน
โอเคไหมคุณแนะนำ FC ได้ไหมข้าวกะเพรา เดี๋ยว พากล้องไปให้เพื่อนรู้ว่า
ปลาอ้วน
ร้านเขาอยู่ไหนอะไรยังไงเนาะ
อืม
อ่ะส้มตำของคุณเป็นไงสรุป ตำเพราะอยากทาน แสดงฝีมือตำกินเองเต็มที่
เราทำทานเองมันก็อร่อยผักสดสะอาดแล้วก็
จ้ะ
ทานแล้วแบบ เราไม่อะไรล่ะมั่นใจ
ฮะ
เราลงมือทำเองพืชผักสวนครัวจากโรงเรียนครูตั๊กทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆมะละกอบักฮุงก็มาจากโรงเรียน
ใช่
ผักจากโรงเรียน บักเกลือจากโรงเรียนเบิดเลย ฝากเพื่อนๆเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อืม
เมนูครูตั๊กเรื่อง ส้มตำปลาร้า
เออ
ใส่ไข่เค็ม
บน
ใส่กระเทียมโทนใส่หน่อไม้จ้าค่ะฝาก หน่อยนะคะเพื่อนๆให้กดไลค์เยอะๆนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อเดี๋ยวลืมแล้วก็ขอบคุณ จอร์ด นี่ร้านจอร์ด
นุ่ม
ขนมจีนน้ำยาปูนะฮะเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆร้านจอร์ดถ้าใครเคยดูคลิปร้านจอร์ดเนี่ยเขาเห็นผมไปเขาแอบเอาน้ำ 3-4 ขวดน่ะมี
อืม
กระเจี๊ยบกับเก๊กฮวยบอกมาฝากพี่โอโดมาแขวนมอเตอร์ไซค์ไว้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ คุณจอร์ด น้ำยาปูแล้วก็มีข้าวผัดปู
หนึ่ง
กะเพราปูก๋วยเตี๋ยวปูนะไปอุดหนุน
อะไรนี่ กระดูกใส่นี่
คุณจอร์ดได้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับพี่โอโดครับสวัสดีครับ
ดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ซับ